เพชรบูรณ์นะคะ ยายน้องก็เลย มาร่วมกับศิษย์พี่น้อง จ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้มาร่วม ในการ ใส่บาตรนำครั้งนี้นะได้มาร่วมบิณฑบาตครั้งนี้นะคะเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็ หลวงปู่เล็กซึ่งเพิ่นก็มีนามของเพิ่นใน นามที่เพิ่นได้รับพระราชทานก็คือพระราชมงคลวชิรานุกูลค่ะนั่นก็คือเป็นนามขององค์หลวงปู่เล็ก ธรรมลานโตของเฮาเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้า จ้ะพอดีจ้ะเพื่อนๆจ้ามาถึงตรงนี้กะยายน้องก็ได้ยินเสียงเพิ่นประกาศ แล้วจ้ะจ้ะจ้ะเพิ่นประกาศแล้วจ้ะฟังเพิ่นมึง จ้ะฟังมึงเสียงเพิ่นประกาศเพิ่นจะประกาศว่าจังใดเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้า รับฟังนำกันเนาะจ้า
โล กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ผู้เล็กที่ขอบิณฑบาตน้ำด้วยครับผม กราบเรียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใน หยุดล้อหลวงปู่แป๊บนึงนะครับผม ครับแล้วกำลังปรุงผ่าอยู่ครับผม ครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหยุดรอผู้เล็กแป๊บนึงครับผม แล้ว ที่บิณฑบาตร่วมกันครับผม
กับอีกบ่โดนค่ะอีกบ่โดนค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ เสียงเพิ่นประกาศมาแล้วค่ะบอกว่าหลวงปู่เล็กเพิ่นจะมาร่วมบิณฑบาต ร่วมกับ พระคุณเจ้าทุกๆพระองค์นะคะทุกๆรูปนะคะที่เพิ่นมาร่วมกันในมื้อนี้ค่ะพระซึ่งเพิ่นก็มาร่วมกันในมื้อนี้ก็60รูปนะคะ60รูปค่ะซึ่งเพิ่นก็ หลวงปู่เล็กเพิ่นก็มากับหลวงปู่เล็กนี่ก็อายุอานามเพิ่นก็พูดละค่ะไอ้90เท่าใดล่ะฮึ เอ๊ะ อายุแล้ว96ปีค่ะอายุของหลวงปู่เล็กก็ได้จะเด้ออายุหลวงปู่เล็กเนี่ย96ปีแล้วค่ะซึ่งเพิ่นก็ได้เป็นไอ้ เจ้าอาวาสอยู่ที่วัด เจริญธรรมบรรพตจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่นล่ะจ้ะเพิ่นจ๋าสอบเพิ่นจะมาฮอดนะจ๊ะเนาะก็ไกลไกลก็จากเพชรบูรณ์มาที่จังหวัดชัยภูมิเฮามาที่เพิ่นมาร่วม ก็จะเพิ่นก็ ประชาชนเพิ่นก็ได้ชาวบ้านแล้วก็เพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าหลวงปู่เล็กเพิ่นจะมาตรงนี้แหละค่ะเพิ่นก็เลยมาต้อนรับค่ะมาต้อนรับมาเพราะว่ามาต้องการที่จะมาร่วมทำบุญร่วมกับหลวงปู่เล็กเฮานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ก็ถือว่าเป็นบุญหลายสายยาวนะจ๊ะเนาะที่เพื่อนๆแล้วก็ยายน้องก็ได้มาพบมาเห็นได้มาทำบุญร่วมเพิ่นในครั้งนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆเฮาเนาะจ๊ะเนาะมา อนุโมทนาบุญนำกันกับยายน้องด้วยจ้ะเด้อค่ะจ้ะเฮาก็มาได้ทำบุญกฐินซึ่งเป็นมหากฐินเป็นบุญใหญ่นะคะ บุญใหญ่หรือบุญมหากฐินที่เพิ่นเอิ้นเพิ่นว่านะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ จ้าช่วงนี้เฮาก็รอคอยไปนำกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าก็ รอคอยหลวงปู่เล็กเฮานะคะ หลวง ปู่เล็กเฮา ธรรมรณโตธรรมรมระ โตค่ะนะไอ้ น้ำของเพิ่นนะคะค่ะซึ่งเพิ่นก็จะได้มาร่วม ในการบิณฑบาตครั้งนี้ค่ะจ้ะ มาแล้วค่ะภาพของเพิ่นเนี่ยค่ะเพิ่นมาแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าเพิ่นมาแล้วค่ะค่ะโอ้ยเพิ่นค่ะค่ะ ทุกคนก็ ยินดีนะคะที่จะมาทำบุญร่วมกันครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาหลายค่ะที่ได้มาใส่บาตรร่วมเพิ่นนะคะค่ะเพื่อนๆจ้า รอจ้าเพื่อนๆรอจ้า ซึ่งค่ะยายน้องก็จะได้ ขออนุญาตในการถ่ายทำเป็น ภาพสโลว์ให้เพื่อนๆเราเห็นนะคะให้เห็นถึงจริยวัตรของเพิ่นนะจ๊ะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะที่ยายน้องจะได้ใส่ภาพตรงนั้นคือต้องการอยากจะดึงภาพของเพิ่นให้เพื่อนๆเราได้เห็นสีโดนๆนะคะให้เห็นสีโดนๆกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้า หลั่งไหลมาจากว่าประชาชนที่เพิ่นใส่บาตรพระด้านทางนั้นแล้วนะจ๊ะ ที่อยู่ทางด้านทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกนะคะเพิ่นก็หลั่งมาทางพี่อีกค่ะจนว่าหาหม่องอยู่ก็สิบ่ได้แล้วค่ะ <laughs> หาหม่องยืนหาหม่องยืนกันหาหม่องยืนหาหม่องนั่งกันซ้อนๆกันอยู่จังซี่แหละจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเพิ่นต้องการที่อยากจะใส่บาตรไอ้ร่วม หลวงปู่เล็กของเฮานะจ๊ะ ผู้ที่เพิ่นใส่แล้วตักพุ่นเพิ่นก็ขยับขยายมาค่ะเพราะว่าหลวงปู่เล็กเฮาเพิ่นก็ได้มา อยู่ในช่วงที่ยายน้องกำลังยืนอยู่คือกันนะจ๊ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะเนาะเป็นบุญยายน้องค่ะ ค่ะเพิ่นกำลังมาค่ะ จ้ายายน้องกำลังใส่ค่ะกำลังใส่บาตรเพิ่นพอดีค่ะได้ใส่บาตรเพิ่นแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าสาธุสาธุจ้าสาธุเด้อจ้าสาธุค่ะค่ะยายน้องก็นั่งใส่บาตรเพิ่นจ้าค่ะแล้วก็คือยายน้องกำลังนั่งใส่บาตรจ้าเพื่อนๆ <laughs> อยู่จุดนั้นพอดีค่ะเพื่อนๆจ้า
ครับ
สาธุเด้อ สาธุ สาธุจ้า เพื่อนๆ จ้า ค่ะ ค่ะ ยายน้องขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายทำเป็นสโลว์ ไอ้ซ่าๆ ให้เพื่อนๆ เฮาได้เห็นนะคะ ให้ได้เห็นจริยวัตรของเพิ่นนะจ้า เพื่อนๆ จ้า ได้เบิ่งเพิ่นจ้า ได้เบิ่งเพิ่น เห็นเพิ่นสีโดนๆ นะจ้าเพื่อนๆ จ้า ซึ่งกะคำสาธุกะท่วม เสียงท่วมในวัดค่ะเพื่อนๆ จ้า ทุกคนก็อนุโมทนาสาธุการค่ะ สาธุ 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 ไปนำกันนะคะ ไอ้เสียงสาธุนะคะ เสียงสาธุค่ะ ก็ให้ว่าก้อง <laughs> ก้องบริเวณนะคะเพื่อนๆ จ้า ก็ซึ่งก็ยายน้องก็สิปิดเสียงตรงนี้นะคะเพื่อนๆ จ้า ปิดเสียงไว้ เพราะว่าพอยายน้องมาเฮ็ดภาพช้าแล้วเสียงมันก็บ่น่าฟังนะคะเพื่อนๆ <laughs> ความงดงามของเพิ่นจ้ะเพื่อนๆ จ้า โอ้ย สาธุจ้า ปู่หลวงปู่จ้า จ้า สาธุเด้อ ขอให้ลูกหลานจงมีอายุวรรณะสุขะพละจ้า ขอให้เจริญรุ่งเรืองในอนาคตข้างหน้าเด้อจ้า ปู่จ้า สาธุเด้อ เกิดชาติใดภพใดลูกหลานก็ขอพบตั้งแต่องค์พระเฮาทุกทุกชาติไปเถิด สาธุ ขออนุญาตทำภาพช้านะคะ เพื่อนๆ จ้า เฮ็ดภาพช้าให้เพื่อนๆ เฮาได้เห็นนะจ๊ะ เพื่อจะได้เห็นองค์หลวงปู่เพิ่นโดนๆ นะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ย <laughs> อ่อนซ้อนจ้ะ สะออน สะออนจ้ะ เพิ่นกะอายุเยอะแล้วค่ะ ค่ะ ปีนี้กะ 96 แล้วจ้ะ บุญวาสนาสาธุ หลวงปู่จ้ะสาธุสาธุเด้อหลวงปู่เด้อ โอ้ยอายุมั่นขวัญยืนนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้า <laughs> จ้ะนี่ก็คือหลวงพ่อจ้ะหลวงพ่อบุญธรรมที่เพิ่นอยู่กับ วัดนี่ค่ะนี่คนองค์นี้ค่ะที่ใส่แว่นตานี่ค่ะนี่แหละค่ะคือหลวงพ่ออยู่วัดนี่แต่ซึ่งเพิ่นก็เป็นใน เจ้าอาวาสวัดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า จ้ะจริยวัตรของเพิ่นนะจ๊ะเพิ่นก็ งดงามจ้ะเพื่อนๆจ๋างดงามจ้ะที่เราได้เห็นพระ หลายๆรูปเพิ่นมาร่วมกันค่ะร่วมกันใส่บาตรในครั้งนี้นะคะ ใส่บาตร เพิ่นมาร่วมกันบิณฑบาตนะคะเพิ่นเอิ้นบิณฑบาตนะจ๊ะเนาะสำหรับประชาชนนะก็ได้มาใส่บาตรนะคะได้ทำบุญใส่บาตรกันยามมื้อเช้านะคะสำหรับเช้านี้นะคะ ซึ่งพระ สาย วัดป่าเพิ่นก็จะฉันข้าวฉันอาหารฉันภัตตาหารนะคะในบาตรเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นจะฉันในบาตร อ่อนซ้อนเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้า อ่อนซ้อนหลาย <laughs> ค่ะเห็นพระเพิ่นหลายๆรูปเพิ่นมาใส่มาบิณฑบาตกันจั่งซี้นะคะอ่อนซ้อนนะคะเพราะว่าเราก็ หา ไอ้ โอกาสที่เราจะใส่บาตรพระเพิ่นเยอะๆจั่งซี้น่ะค่ะเราก็หายากแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าถ้าบ่เป็นมหา กฐินหรือเป็นบุญที่ใหญ่อีหลีเพิ่นก็บ่ได้มาโฮมมาท้อนกันจั่งซี้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ อ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ
บ่รู้สิ
ต่อจากนั้นก็จะเป็นเขาทุกคนก็จะได้ทยอยกันเข้าไป เพื่อไป ถวายภัตตาหารอยู่ข้างในนะคะอยู่ข้างในศาลาค่ะ แต่ค่ะเขา บ่ได้เข้าเบิดหรอกค่ะเพราะว่าประชาชนเยอะค่ะเข้าเบิด <laughs> เข้าบ่เบิด คนก็ว่าเป็นพันล่ะค่ะ <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะเพิ่นก็บิณฑบาตมาจนถึง นี่สุดท้ายแล้วจ้ะสุดท้าย นี่คือสุดท้ายด้านทางทิศตะวันตกของเพิ่นแล้วค่ะซึ่งเพิ่นก็จะเริ่มต้นไปแต่พี่จ้ะ ค่ะ ประชาชน ญาติธรรมเพิ่นก็พวกพ่อออบตเพิ่นก็ทำการชำระนะคะชำระล้างเท้า
ไปนั่งถ่ายอยู่พุ่นล่ะ
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ค่ะ เพื่อเพิ่นจะได้เข้าไปสู่ศาลาการประเรียนนะคะ เพิ่นก็จะปฏิบัติแล้วก็ ต่อพระสงฆ์จั่งซี้ล่ะจ้ะ บุญหลายสายยาวค่ะผู้ใดที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ปฏิบัติต่อองค์พระเพิ่นจั่งซี้ก็ถือว่าเพิ่นได้บุญเยอะบุญเยอะ ผู้ที่เพิ่นได้ปฏิบัติ
ลง YouTube ค่ะ
สาธุนำเด้อจ้ะพ่อใหญ่
ค่ะ YouTube
อ้ายๆพี่ๆจ้ะ สาธุสาธุนำเด้อ เพิ่นก็ได้ทำความสะอาด
ขอกำลังคนหนุ่มผมมีกำลังดีที่มาเพียงอาหารแล้วมาส่ง อาหารต่อกันนะ คนหนุ่มคนกำลังดีนะ ครับ แน่ชื่อแน่เนาะ
นี่ล่ะจ้ะข้อวัตรข้อปฏิบัติของเพิ่นเพิ่นก็ยังปฏิบัติอยู่คือเก่าอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋า จ้าเพิ่นก็ปฏิบัติจั่งซี้อยู่ตลอดเลยจ้ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็จะได้
เอากระมังมา
นิมนต์
ครูบาอาจารย์ทายบาทได้เด้อมากระมังเป่ามา
สำหรับองค์พระเพิ่นนะคะ องค์พระ
กระมังเป่า
ทุกรูปเพิ่นก็จะ เข้าสู่ อารามเข้าสู่ศาลาอารามนะคะเพื่อนๆ เพื่อเพิ่นก็จะไปรับภัตตาหารนะคะภัตตาหารอยู่ข้างในกันค่ะ แล้วก็อาหารที่เพิ่นบิณฑบาตที่เพิ่นเทมารวมๆกันเพิ่นก็จะไปคัดกับคัดแยกอยู่ในศาลาเด้อค่ะเด้อคัดแยกกัน คัดแยกแล้วเพิ่นก็จะส่งออกมาให้ประชาชนข้างนอกด้วยกันค่ะค่ะนั่นล่ะค่ะสำหรับเขาที่เพิ่นบิณฑบาตไป
มา หากระมังหาถาดมา
ค่ะซึ่งก็มีข้าว มีข้าวต้มขนมนะคะ
ถวายครูบาอาจารย์มาเพิ่นได้ยกเขาออกจากบาตรนะ
ค่ะที่เพิ่นใส่ไปนะคะ
หากระมังเป่ามาหาผ้าเขาก็ได้นะ
ค่ะทุกคนก็ทยอยกันไปแล้วค่ะทยอยกัน หลังจากที่ใส่บาตรกับพระเพิ่นแล้วนะคะ
เอาได้ขนาดว่าเอาได้ขนาดแต่ว่า
นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวยายน้องสิพาไปเบิ่งไอ้โรงทานนะจ้ะเพื่อนๆว่าประชาชนไอ้ที่เพิ่นมาโรงทานน่ะเยอะแยะขนาดใด
เบิ่งหลวงปู่ในเด้อพระเฮาหลวงปู่เพิ่น สะดวกของไหนไปเพิ่นอยู่ของหัน
<laughs> เบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า
หลวงปู่90กว่าแล้ว 96เพิ่นเขา97แล้ว
ให้ภาพเด้อค่ะให้ภาพ ให้ภาพ <laughs> ให้ภาพตรงนี้ <laughs> อธิบายนะคะเพื่อนๆจ๋าให้ภาพอธิบายเพื่อนๆฟังได้จ้ะเด้อว่าเป็นจังไดจ้ะนี่คือสภาพของโรงทานนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะซึ่งกับกองอำนวยการนี่ค่ะซึ่งกับยายน้องก็กำลังทำภารกิจอยู่ยังบ่ทันได้มาช่วยเพิ่นจ้ะ <laughs> นี่คือกองอำนวยการนะคะที่ยายน้องจะต้องมาช่วยปฏิบัติ มาช่วยงานอยู่ตรงนี้ค่ะก็ซึ่งก็อยู่ตรงนี้ก็สมมุติว่าเป็นหยังจะค่อยมีผู้หญิผู้หญิงค่ะ
เอาผ้าเขาเป้าเอากระมังมาให้เพิ่น
ก็มีอยู่ค่ะผู้ชายก็มีค่ะผู้หญิงก็มีผู้หญิงก็คือเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้หญิงผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงค่ะ
ท้ายบาทออกแล้ว ผ้าเขาเป้ากระมัง
มีผู้ใหญ่บ้านและผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เอาถาดก็ได้มาถวายให้เพิ่นได้จกบาทจกทองเออ
กับ ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านซึ่งท่านก็เป็นใน ผู้หญิงทั้งเป็นผู้หญิงคือกันค่ะผู้ชายกับผู้ซอยก็มีกันนะก็มีผู้ชายผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนะคะ <laughs> กับคุณครูมานำกันก็นั่งอยู่นำกันเด้อล่ะค่ะจ้าซึ่งก็ยายน้องก็กำลังปฏิบัติตรงนี้ก่อนก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวไป ให้ขอปฏิบัติตรงนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนเลยนั่นล่ะค่ะก็นั่งอยู่สองคนน่ะคือ ให้นั่งเทียมกันพี่กับเพิ่นไอ้เพิ่นเป็นไอ้ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านกับผู้ซอยนะคะ <laughs> โอ้ยเบิ่งสภาพเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> โอ้ยสาธุบุญนำเด้อผู้เพิ่นมา เปิดโรงทานผู้เพิ่นมีโอกาสได้ทานได้หยังค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ไปร่วมทานก็คือ ไอ้ส่วนที่ยายน้องเฮ็ดก็คือไปร่วมกับไอศกรีมค่ะ <laughs> โรงทานไอศกรีมของทางวัดจ้ะเพื่อนๆจ๋า ของทางวัดนะคะซึ่งเพิ่นก็ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเยอะเพราะเพิ่นหาบักพร้าวบ่ได้เยอะค่ะปีนี้ บักพร้าวหม้องใดก็หายากค่ะเพราะว่ามัน แล้งแล้วมันเป็นหน่วยที่บ่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> เพิ่นก็เลยเฮ็ดบ่เยอะค่ะเฮ็ดไอศกรีมบ่เยอะที่ยายน้องไปร่วมนำเพิ่นก็เฮ็ดแต่พอได้ถวายพระอยู่ด้านในน่ะค่ะเฮ็ดถวายพระด้านในกับพระ60รูปพุ่นค่ะแล้วก็ ไปแจกทานนิดๆหน่อยๆบ่ได้มาตั้งหลักตรงนี้ล่ะค่ะบ่ได้ตั้งหลักตรงนี้ <laughs> เบิ่งทานเพิ่นจ้ะโอ้สาธุสาธุบุญนำเด้อแต่ละหม้องค่ะเข้าแถวยาวค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> โอ้ บางที ยายน้องบ่มีโอกาสได้ไปยืนเข้าแถวเอาทานนำเพิ่นจ้ะ เอาตรงนี้เพียงนี่แหม เดี๋ยวยายน้องจะไปรับตรงนี้ค่ะเพราะว่าคนบ่เยอะค่ะรับอีหยังว่าติจ้ะยายน้องจะไปรับหนังสือนะจ้ะ <laughs> นี่จ้ะนี่จ้ะเพิ่นจะมีหนังสือมาทานเนี่ยพ่อใหญ่ นี่เพิ่นมีหนังสือเด้อค่ะหนังสือธรรมะ จ้ะเพิ่นเอามาเปิดทานเปิดโรงทานนี่จ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวยายน้องจะมารับ <laughs> หนังสือนำเพิ่น <laughs> เพราะว่าตรงนี้นี่คนจะบ่ยาวค่ะแถวจะบ่ยาว
เอาไปสองชุดค่ะ
<laughs> จ้าสาธุบุญเด้อจ้ะเด้อสาธุบุญสาธุอนุโมทนาบุญนำทุกทุกท่านนะจ๊ะที่เพิ่นมา
จ้ะเดี๋ยว
เปิดโรงทานครั้งนี้นะจ๊ะ
จ้า จ้าจ้า
สาธุบุญนำจ้าสาธุจ้า อ่อนซ้อนจ้ะอ่อนซ้อน โอ้ เว้ามาขนคิงลุก <laughs> อ่อนซ้อนนะคะเพื่อนๆจ๋าจ้า เดี๋ยวยายน้องสิว่าก็จะมารับนำเพิ่น จักหน่อยก่อน <laughs> ให้ผู้เพิ่นนี่มาเอาก่อนถ้าเหลือตัวใดยายน้องจั่งสิมาหาเพิ่นจ้ะ <laughs> มารับนำเพิ่นกันมารับนำเพิ่นซะกัน สาธุเด้อจ้าจ้ากำลังเลือก เบิ่งว่าจะ
จ้า จ้า สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ จ้า คุณพ่อมาทำบุญ คุณพ่อทำบุญนะคะ ค่ะ นี่คือ
จ้ามาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอขอบคุณนะจ้าเพื่อนๆจ้าขอขอบคุณจ้าขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่มา
จ้า ถ่ายรูป ถ่ายคุณพ่อลง YouTube กัน
เป็นกำลังแรงใจให้แก่ยายน้องในมื้อนี้วันนี้นะจ้าเพื่อนๆจ้า
จ้า ทั่ว
ขอขอบคุณจ้า
ไปทั่วโลกนะคะทั่วโลกจ้า
จ้าบ่ว่าตั้งแต่สิเป็นมื้อนี้วันนี้หรือ
สาธุจ้า สาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะจ้า
ทุกๆมื้อ ทุกๆวันที่เพื่อนๆเข้ามาให้กำลังอกกำลังใจแก่ยายน้องนะจ้ะเด้อ
จ้า
ขอขอบคุณจ้า
อ๋อ
จ้าเพื่อนๆจ้าก็มาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า